สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำเช้าวันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคมนะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าดัชนีอ่อนตัวลงมานะคะ แต่การที่ยังยืน หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้ก็ถือว่ายังมีความแข็งแรงอยู่พอควรนะคะ ระยะสั้นก็ใช้แนวรับที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ อาจจะลบนิดหน่อยนะคะ เป็นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ต่อไปได้นะคะ เนื่องจากเรามอง downside ต่ำ เพราะว่าตัว Stochastic ในกราฟ หกสิบ นาทีเนี่ยเข้าใกล้เขต Oversold อีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างไรก็ตามถึงจะมี rebound ก็คาดว่าไม่ไกลเช่นกันนะคะ ทำให้ต้องปรับแนวต้านลงมาที่ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งห้าหนึ่งห้า จุดค่ะ Stock View ตัวแรกนะคะเป็นตัว KOOL นะคะ ตัวนี้ เค โอ แอล เค โอ โอ แอล นะคะ หลังจากที่สร้างฐานมานานนะคะ ราคาก็เริ่มดีดตัวขึ้นมาพร้อมกับ volume ที่เพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนหน้าหลายเท่าตัวทีเดียว แล้วก็เครื่องมือเนี่ยทยอยกันฟื้นตัว คาดว่าจะเดินหน้าต่อไปได้นะคะ มองแนวต้านที่ หก บาทกับ หกบาทยี่สิบ รับที่ ห้าบาทห้าสิบ cut loss ที่ ห้าบาทสี่สิบ ค่ะ SYNTEC นะคะก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจ เพราะว่าระยะสั้นเนี่ยยก high ยก low ขึ้นมามองเป็น uptrend ก็ได้นะคะ สั้นๆ แนวโน้มก็มาถึงจุดฟื้นตัวอีกรอบนึงหลังจากที่พักลงมายังเส้นล่างของ trend line แล้วก็ volume เข้านะคะ เครื่องมือก็ให้สัญญาณซื้ออย่างพร้อมเพรียงกันทั้งในระยะสั้นและก็ระยะกลางลุ้นขึ้นกันต่อได้นะคะ โดยที่ SYNTEC จะมีแนวรับ สามบาทหกสิบหก ต้านแรก สามบาทแปดสิบสอง ถัดไป สามบาทเก้าสิบ cut loss ที่ สามบาทหกสิบ ค่ะ ตัวสุดท้ายคือ GUNKUL นะคะ ตัวนี้จะเห็นว่าราคาเนี่ยนะคะ ถ้าดูตามแท่งเทียนยกตัวกันขึ้นมาได้ตลอดหลายวันที่ผ่านมานะคะ ดูเป็นการฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่เริ่มมีความแข็งแรงดีจากการกลับมาส่งสัญญาณซื้อของเครื่องมือทั้ง Modified Stochastic แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ เป้าหมายระยะสั้นก็คือการทดสอบ High ก่อนหน้าประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดหนึ่งห้า นะคะ รับที่ สี่บาทเก้าสิบ Cut Loss ที่ สี่บาทแปดสิบสี่ ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ